สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doeasy นะคะ อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 2 เนาะสำหรับแบบการทำสติกเกอร์ไดคัตด้วยมือถือในรูปแบบของการวาดรูปเป็นสติกเกอร์น่ารักน่ารักนะคะ ถ้าเกิดเราจะมาทำเป็นสติกเกอร์ไดคัตเนี่ยเราจะทำยังไงนะคะ ก็อย่างที่เป็น EP ที่แล้วก็จะเป็นเหมือนแบบโทนสีง่ายๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ advance ขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเราวาดการ์ตูนแล้วเราอยากตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะคะ เราจะทำยังไงเนาะ ก็อันดับแรกนะคะ ก็กดไปที่มือถือของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น iOS Android ก็เข้าได้เนาะ กดไปที่ Gallery นะคะ ทุกคน กดเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็ใช้เป็นกระดาษ A4 นะคะ ตรงนี้เลย เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยเราสามวาดสติกเกอร์ไว้แล้วนะคะ สามก็จะไดคัตสติกเกอร์เข้ามาแบบนี้นะคะ นี่เลย อันนี้สามวาดไว้แล้วนะ แบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาตกแต่งสติกเกอร์ของเรานะคะ ก่อนตกแต่งเนี่ยสามก็จะกดฟิลเตอร์ก่อนนะคะ แล้วก็เลือกเส้นขอบด้านนอก อันนี้อาจจะเห็นภาพไม่ชัดนะคะทุกคน เดี๋ยวจะกดปิดตาตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะคะ สามจะกดเส้นขอบฟิลเตอร์ เส้นขอบด้านนอกนะ สามอยากให้สติกเกอร์หนาประมาณไหนก็เพิ่มไปนะคะ หนาประมาณนี้โอเคนะ ทีนี้นะคะ สามจะมาตกแต่งปกก่อนนะคะ ก็จะใช้โทนสีใกล้ๆกันนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะคะ แล้วก็สามก็จะเพิ่มตัวของปกที่สามออกแบบไว้นะคะ แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเอาสีเก็บให้กลืนๆกันนะคะ จะได้มานะคะ สามก็จะมาตกแต่งนะคะ อย่างเช่นเรามีสติกเกอร์ล็อตที่เท่าไหร่ หรือว่าลิขสิทธิ์ของเราอะไรยังไง เราก็เขียนไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะเขียนเป็นสติกเกอร์หรือจะพิมพ์ก็ได้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ สติกเกอร์ แล้วก็ค่อยๆเขียนให้มันแบบพอดีนะคะ อันนี้อาจจะใหญ่ไปนะคะ ก็ย่อลงมาหน่อย แล้วก็ค่อยๆเขียนนะคะ โอเค สติกเกอร์นี้นะคะ แล้วเราก็มาดีไซน์ตรงนี้นะ สามก็จะใช้ไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็โหลดตรงนี้มานิดนึง ประมาณนี้นะคะ อาจจะเขียนเป็นแบบ คอลเลกชันหรืออะไรแบบนี้นะคะ สามก็จะพิมพ์เนาะ แล้วก็ใช้อักขระนะคะ เขียนดอ3นะคะ โอเค สามก็จะเขียนดอ3ไว้ประมาณนี้ นี่นะคะ ก็จะได้สติกเกอร์ของเราแล้วนะ ทีนี้เนี่ย เวลาเซฟนะคะ จะเซฟ2ไฟล์ ไฟล์แรกเป็นไฟล์ปกนะคะ ไฟล์แรกไฟล์ปกกดเซฟได้เลย ไฟล์ที่ 1 JPEG นะคะ เราก็ส่งสำนักพิมพ์ก็จะเป็นแบบสติกเกอร์ของเราก็จะออกมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตรงไดคัตนะคะ ก็จะเป็นตรงขอบขาวๆตรงนี้นะ เราก็จะกดส่งไฟล์สีนี้นะคะ สีขาวตรงนี้ แต่เราเปลี่ยนสีขาวตรงนี้ให้เป็นสีดำนะคะ กด Alpha Lock นะทุกคน แล้วก็ใช้แปรงสีดำนะคะ แล้วก็ระบายได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนไดคัตทั้งหมดเลยนะคะ เราจะเซฟตรงนี้นะคะ3ไข่ปลาตรงนี้ปึ๊บ PNG นะ โอเค ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ส่ง 2 ไฟล์นะคะ ไฟล์แรกคือ JPEG นะคะ เป็นรูปปกสวยๆของเรา แล้วก็ไฟล์ที่ 2 เป็นไฟล์ไดคัตนะคะ เป็นตัวดำๆแบบนี้เนาะ เป็น PNG นะคะ ก็ส่งแค่ 2 รูปให้กับ สำนักพิมพ์หรือว่าโรงพิมพ์ที่เราติดต่อได้เลยนะคะ ทุกคนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วก็ทุกคนก็จะทำสติกเกอร์ไลน์ ง่ายขึ้นนะคะ สติกเกอร์ไดคัตหรือสติกเกอร์อะไรได้หมดเลยนะนี่ทุกคนนะคะ ก็ หวังว่านี่นะคะก็ จะเป็นประโยชน์นะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ นี่เลย นี่นะคะ ไปทำกันได้นะคะ ทุกคนก็สำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะ อยากให้ทำอะไรหรือว่าอยากดู EP นี้ต่อๆไปแบบอื่นนะคะ ก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย